วิชาโทการพัฒนาชุมชนนะคะเป็นวิชาที่อาจารย์พูดง่ายๆว่าเป็นวิชาที่เราใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะชุมชนเป็นฐานของการทำงานของการคิดนะคะเพราะว่าในสายของเราเนี่ยนะคะสายสังคมสงเคราะห์เนี่ยเรามีความเชื่อในมนุษย์ไหมคะเราเชื่อในมนุษย์เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็น case work group work นะคะแล้วในการเรียนเนี่ยที่เมื่อกี้ที่อาจารย์เคสพูดถึงเรื่องของหลักต่างๆเนี่ยนะคะ Med 1 Med 2ตอนนี้เรามี5 Med ด้วยกันนะคะที่เป็นวิชาที่พวกเราต้องเรียนเป็นวิชาบังคับเลยนะคะ Med 1คือเรียนเกี่ยวกับ case work Med 2เรียนเกี่ยวกับ group work นะคะ Med 3 community work นะคะเห็นไหมมันก็เกี่ยวข้องกันแล้วคือแต่ละ Med มันจะบอกเลยว่าถ้า Med 1นะคะ case work ก็คือเราต้องในการเป็นนักสังคมสงเคราะห์เราต้องทำเคสเป็นนะคะเราต้องคิดวิเคราะห์ให้คำอะไรต่างๆมันเป็นชุดของมันเลย community work work ก็คือเราใช้กระบวนการกลุ่มในการทำงานแล้วพวกนี้เป็นเครื่องมือนะคะมีหลักคิดเห็นไหมคะมีหลักเขาใช้คำว่าหลักและวิธีการใช่ไหมแสดงว่ามีหลักคิดมันมีหลักการแล้วมันก็มีหลักปฏิบัติของมันด้วยเพราะฉะนั้นในแต่ละ Med เนี่ยมันจะมีหลักของมันในการทำงานนะคะอันนี้แล้วก็มันยังมีตัวหนึ่งที่คล้ายๆกันคือ community work community work สังคมสงเคราะห์ก็ใช้ community work นะคะพัฒนาชุมชนก็ใช้แต่ใช้คนละแบบกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะหมายความว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการทำงานกับคนนั้นเนี่ยจะใช้ชุมชนเป็นตัวตั้งนะคะอยากจะรู้ปัญหาก็ต้องเข้าไปในชุมชนอยากจะรู้อะไรก็ต้องเข้าไปทำหาข้อมูลในชุมชนไม่ใช่เอาตัวเราเป็นตัวตั้งแต่เอาชุมชนเป็นตัวตั้งนะเพราะฉะนั้นแล้วณตอนนี้เนี่ยนะคะก่อนที่จะเข้าไปถึงเนื้อหาอธิบายนิดนึงว่าฐานคิดสำคัญของการทำงานณปัจจุบันเนี่ยทำงานกับมนุษย์เนี่ยการทำงานกับคนเราต้องทำงานกับคนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นชุมชนด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้หลายอาชีพหลายงานทีเดียวที่เขาใช้ชุมชนเป็นฐานต้องทำงานกับชุมชนนะคะลงนะคะก็ทำงานกับชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูนะคะว่าฐานสำคัญตรงนั้นเนี่ยเขาทำงานยังไงเพราะฉะนั้นในวิชาที่อาจารย์รับผิดชอบนะคะมันก็มีการที่จะเห็นได้ว่าทิศทางเนี่ยค่ะทิศทางในการทำงานในการปฏิรูปการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยนะคะมันมุ่งสู่ชุมชนหมดเลยใช่ไหมคะมุ่งสู่ชุมชนพูดถึงเรื่องของ participation พูดถึงเรื่องของ inclusive รู้จักใช่ไหมคะ participation คือการมีส่วนร่วม inclusive ก็คือว่าการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังอะทั่วถึงนะคะเท่าเทียมทั่วถึง <laughs> ทั่วเทียมและเท่าเทียมและทั่วถึงนะคะหลักสำคัญอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น community practice นะปัจจุบันมันมีอยู่5ตัวตัวแรกคือ democracy นะคะตัวที่2คือเรื่องของ freedom นะคะตัวที่3คือ citizen participation นะคะแล้วก็ตัวที่4คือ self help และที่5ก็คือ self governance ทั้ง4ตัวเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการในการทำงานกับชุมชนที่จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียนพวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยเห็นไหมเราทำงานชุมชนยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของประชาธิปไตยเลยนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นพลเมืองด้วยนะคะศาสตร์ที่เกี่ยวกับคนเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์ที่มันเชื่อมโยงไอ้คำเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจเนี่ยค่ะถ้าอยากจะเรียนรู้ว่าจะไปทำงานกับแบบมีส่วนร่วมนะคะจะทำยังไง นะคะจะทำงานแบบที่มันเป็นเนี่ยเรื่องของหลักของการจัดการตนเองทำยังไงนะคะเราการทำงานชุมชนนะคะความสำเร็จของการทำงานพัฒนาชุมชนคือ นักพัฒนาชุมชนไม่ใช่คนที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ความสำเร็จของการทำงานพัฒนาชุมชนคือชุมชนประสบความสำเร็จ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เราเป็นคนที่เข้าไปทำงานคล้ายๆกันงานสังคมสงเคราะห์ก็เหมือนกันสังคมสงเคราะห์ความสำเร็จของการทำงานสังคมสงเคราะห์คืออะไรนักสังคมสงเคราะห์น้อยๆทั้งหลายเนี่ยความสำเร็จของงานของพวกเราคืออะไรคะเราช่วยเขาให้เขาสามารถจัดการกับปัญหาตัวเองได้ถูกไหม ก็เหมือนกันใช่ป่ะให้เขาจัดการกับให้เขารู้จักคิดจัดการนะคะกับปัญหาตัวเองให้ได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะหลักคิดตรงนี้ก็คล้ายๆกันว่าถ้าสมมุติความสำเร็จของงานชุมชนก็คือทำให้ชุมชนเขาจัดการกับปัญหาตัวเองได้นะคะแต่ถามว่าแล้วคนข้างนอกอ่ะคนข้างนอกเข้าไปมีส่วนกระตุ้นนะกระตุ้นทำให้เขาสามารถจัดการกับปัญหาตัวเองได้เรามีหน้าที่นะคะลักษณะแบบนี้เพราะฐานคิดของเราก็คือชุมชนเป็นฐานนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็คือหลักที่สำคัญความเป็นชุมชนทุกที่ถ้าเราจะบอกว่าความหมายของคำว่าเป็นชุมชนเนี่ยอย่างเราเนี่ยเรารู้จักกันมีความสัมพันธ์กันมีความเป็นชุมชนและกลุ่มพวกเราก็มีความเป็นชุมชนนะคะมันเกิดได้ทุกที่เนาะไปไหนแล้ว นะคะทีนี้ อันนี้เป็นไดเลม่านะคะ เป็นเหมือนกับเป็นระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูเนาะจุดสมดุลระหว่างการทำงานของงานพัฒนาชุมชนก็คือเราพยายามที่จะทำให้นะคะมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคล้ายๆกับสังคมสงเคราะห์มันมีทั้งศาสตร์และศิลป์ใช่ไหมคะเรามีทฤษฎีเรามีหลักคิดหลักการในการปฏิบัติแล้วขณะเดียวกันก็มีการลงไปทำงานในพื้นที่ด้วยมีเครื่องมือในการทำงานด้วยนะคะนั้นเนี่ยทฤษฎีการพัฒนาชุมชนก็ต้องอาศัยองค์ความรู้ใช่ไหมคะ มีชุดความรู้ไหมมีนะคะเรามีหลักคิดในการทำงานพัฒนาชุมชนพวกเราใช้ฐานความรู้ทางด้านมนุษยวิทยาเมื่อกี้ที่พวกเราเรียนกันอยู่เนี่ยนะคะ AN อะไรทั้งหลายเนี่ยสังคมวิทยาก็ใช่นะคะใช้เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมใช่นะคะใช้ได้หมดเลยนะเอาศาสตร์ประยุกต์ทั้งนั้นเลยแล้วก็เราต้องมีกรอบความคิดนะคะพัฒนากรอบความคิดในการมองชุมชนให้หลากหลายเพราะชุมชนในปัจจุบันมีความหลากหลายเนาะมีความพลวัตนะคะเป็นพลวัตเราอยู่ท่ามกลางที่เรียกว่าเป็นพหุวัฒนธรรมมาเยอะนะเพราะฉะนั้นไอ้การตรงที่เราเรียนเนี่ยคือจะสอนว่าแล้วเราจะไปทำอยู่กับพวกนั้นยังไงเราจะไปอยู่กับชุมชนที่มีลักษณะของความแตกต่างนะคะมีความแตกต่างเราเองก็ต่างนะคะเราก็เป็นความต่างของเขาเนี่ยเพราะนั้นเราจะไปอยู่ร่วมกันได้ยังไงนะคะนั่นคือหลักคิดการปฏิบัติงานนะคะการปฏิบัติงานของงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยที่บอกว่ามี practice ด้วยคือจะดูว่าพัฒนาชุมชนคือการใช้ประสบการณ์นะคะเรา มีตัวอย่างเรามีการลงไปปฏิบัติจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในวิชาของอาจารย์ที่กลุ่มที่อาจารย์สอนกันทั้งหมดเนี่ยนะเรามีเขาไม่มีหน้าอาจารย์ให้เห็นเลยไม่เอาออกหมดเลย <laughs> นะคะมีอาจารย์อยู่คนว่า5ชีวิตเนาะ5หรือ6 5หรือ6ชีวิตเนี่ยนะคะอาจารย์ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะการพัฒนาชุมชนก็คือกระบวนการอย่างที่เราพูดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนี่ก็คือคนทำก็รู้สึกจะลุ่มลึกมากเลยนะคะ <laughs> คนทำคนหนึ่งคนพูดคนหนึ่ง <laughs> นะคะคืออันนี้ก็จะให้เห็นนะธรรมะตอนนี้แสดงว่ากำลังสนใจเรื่องนี้อยู่ <laughs> ลุ่มลึกไหมนะคะเอามาเลยค่ะโซเครติสเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีกับการปฏิบัตินะคะให้เห็นนะอันนี้อ๋อนึกว่าไม่มีรูปเราด้วย <laughs> นะคะมีอาจารย์เนี่ยนะคะอ๋อมีหนึ่งหนุ่มอยู่ข้างล่างเนาะมีอาจารย์มนอาจารย์ปูนะคะแล้วก็มีอาจารย์กาญจนาอาจารย์จริยาอาจารย์รณรงค์ค่ะนะคะเรียนกับใครเรียนอะไรเนี่ยก็เมื่อกี้นี้อาจารย์เคสได้พูดไปบ้างแล้วนะคะวิชาแรกนี่คือแนะนำให้รู้จักกับวิชาแนวคิด หลักคิดนะคะวิชาส่วนใหญ่ของพัฒนาวิชาโทเรามีประมาณ10เราต้องเลือกเรียน5ตัว15หน่วยนะคะก็พวกเราก็เลือกมีวิชาบังคับด้วยกัน3ตัวนะคะก็คือแนวคิดและการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนนะ มีหลักคิดข้ออันที่1คือเรียนหลักคิดอันที่2เรียนเรื่องของหลักการ นะคะหลักการในการขับเคลื่อนแล้วก็อันที่3ได้เรียนการบริหารนะคะการทำงานนะว่าเขาเคลื่อนยังไงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้วิชาพวกนี้จะขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวปรับขึ้นเดี๋ยวมีชื่อเพิ่มเดี๋ยวมีชื่อออกอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะปีนี้ได้ทราบว่าเรื่องของการวางแผนสำคัญเขาก็เลยเอาการวางแผนไว้ข้างหน้า <laughs> การบริหารแล้วมีชุมชนเข้าไปแล้วมีท้องถิ่นด้วยแรกๆมีแค่การบริหารงานพัฒนาชุมชนตอนนี้ท้องถิ่นสำคัญเลยใส่ท้องถิ่นเข้าไปด้วยนะคะมันแต่เวลาสอนจริงๆก็สอนครอบคลุมนะคะให้เห็นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าในหลักของการเรียนเนี่ยก็จะมีการดูงานนะคะพวกเราจะมีการลงไปพื้นที่นักศึกษาจะต้อง วิชาของเกือบทุกวิชาของพัฒนาชุมชนจะเก็บเพิ่ม200รู้สึกจะเป็นการดูงานนะดูงานจะเพิ่มเนาะจะมีเงินเก็บนะคะจะเป็นเรื่องของการดูงานอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะก็เก็บเป็นค่าดูงานเลยก็รวมไปในค่าเทอม ใช่ไหมคะถ้ามันมีเรื่องของการศึกษาดูงานเนี่ยแล้วอันนี้เป็นวิชาจะหมดยังอ่ะยังจบแล้วเหรอ5 นาทีอ้าวเฮ้ย <laughs> นะคะ เอ้ยอ้าวโมแต่โมนะคะ อันนี้ก็เป็นวิชาเลือกอะค่ะนะคะวิชาเลือกมีให้เลือกนะคะเมื่อกี้3ตัวเลือกอีก2นะคะเลือกอะไรเลือกของกระบวนการจัดการความรู้อันนี้ก็ KM อะค่ะนะคะคือ KM สำคัญตรงส่วนของการที่นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นการที่พัฒนาชุดความรู้ด้วยนะคะจำเป็นสำหรับองค์กรต่างๆในการทำงานพัฒนาชุมชนก็มีการทำ KM ด้วยนะคะกระบวนการเนาะสอนกระบวนการการถอดบทเรียนการ best practice อะไรต่างๆเนี่ยการดูตรงนั้นแล้วก็มีเรื่องของการเสริมสร้างพลังชุมชนนะคะ community network ทำยังไงนะคะการขับเคลื่อนทำยังไงนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการตนเองของชุมชนการวางแผนพัฒนาเมืองเมืองเป็นสิ่งที่สำคัญอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันนะคะเพราะนั้นเรียนยังไงเนี่ยค่ะก็เรียนโดยการแบบทีม Active Learning นะคะจะมีโจทย์มีอะไรต่างๆให้พาไปดูงานพามีวิทยากรมาพูดแลกเปลี่ยนกับพวกเรานะคะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเป็น discussion ที่อาจารย์จะจัด คำถามอะไรต่างๆมีโจทย์มีอะไรต่างๆให้นะคะมีเรื่องของการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหานะคะการทดลองปฏิบัติพวกเราบางทีบางวิชาเขาให้พวกเราลงไปปฏิบัตินะคะเราก็ไป ลงไปศึกษาแล้วก็นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันนะคะได้คิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะเสริมสร้าง life skill ของพวกเราด้วยนะคะจบแล้วทำงานอะไรเยอะแยะไปเลยค่ะนะคะได้ไปหมดเลยนะคะก็เป็นนักพัฒนาชุมชนก็ได้นักพัฒนาสังคมก็ได้ในกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ไม่ได้บางส่วนทำงานอยู่ในกรมพัฒนาสังคมนะคะกรมพัฒนาสังคมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ตรงนี้ก็ทำได้นะคะสามารถไปทำงานเป็น entrepreneur นะ บางหลายคนหลอกไปแล้วไม่ไปทำงานอิสระค่ะไปทำแบบทำนาก็มี เป็นจบแล้วไปทำนา นะคะก็จากเราที่พี่ไปทำงานนาไงที่เขาออกทีวีอยู่นั่นน่ะนะคะชื่ออะไรนะพี่จิตอะไรใช่ไหมคะไปทำนาอยู่นะคะมีความสุขเป็นวิทยากรเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ วิทยากรกระบวนการนะคะสามารถทำงานในลักษณะของการเป็น facilitator นะคะในการที่จะกระตุ้นในการที่เวลาที่ประชุมอะค่ะตรงนี้ก็ใช้ได้เยอะในปัจจุบันนะคะเพราะว่าวิทยากรกระบวนการสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในยุคใหม่นะคะการเรียนแบบ coaching จำเป็นที่ต้องใช้เรื่องของการสร้างนักวิทยากรกระบวนการบางที่เขาเรียกกระบวนกรนะ ผู้จัดบริการทางสังคมนะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะคะสามารถไปทำตรงนี้ได้นะคะเรื่องของนักสวัสดิการสังคมเจ้าที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมผู้จัดการโครงการโอ้ยเยอะแยะทำได้หมดอยู่ในเกือบทุกหน่วยงานจุดแข็งของวิชานี้ก็คือเราจะเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะคะมีการศึกษาดูงานให้เห็นเนื้อหาสอดคล้องกับสังคมเพราะว่าเราพยายามเปิดให้เห็นหลากหลายแง่มุมมีความหลากหลายด้วยอาจารย์หลายคนจบไม่เหมือนนะคะมีทั้งนักภูมิศาสตร์มีทั้งนักสังคมสงเคราะห์มีทั้ง เยอะแยะนะคะนักนโยบายต่างๆนะคะมีความสัมพันธ์ค่อนข้างจะปึกค่ะตอนนี้เขากำลังจะสร้างแบบเหมือนกับเป็นกลุ่มค่ายสาขาเด็กๆเขาคิดกันเอง เด็กๆเขาคิดเองเขาจะประชาสัมพันธ์สาขามีความเหนียวแน่นมาก <laughs> เป็นผู้นำเครือข่ายนะคะเรามีการประชุมของทั่วประเทศนะคะทุกปีที่เราก็จะเข้าร่วมกับเขาในราชภัฏเกือบทั่วประเทศจะมีพัฒนาชุมชนมีสาขาพัฒนาชุมชนเป็นหลักสูตรเลยแต่เขาเรียนไม่ได้เป็นสาขาปริญญาวิชาโทนะเขาเรียนเป็นปริญญาตรีสาขานี้เลยเป็นปริญญาตรี เนี่ยพัฒนาชุมชนศาสตร์บัณฑิตนะคะแล้วก็มีความแข็งแกร่งในงานวิจัยงานอะไรต่างๆนะคะงานวิชาการของนักศึกษานะคะทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นหมดแล้วใช่ไหมนะคะก็เป็นงานในส่วนของสาขาวิชาโทพัฒนาชุมชนมีคำถามไหมคะเด็กๆนะคะ
ถ้ายังไม่มีนะคะ เดี๋ยวลองฟังวิชาโทอื่นๆก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีคำถามอาจจะถามในช่วงท้ายนะคะ
นะคะก็จริงๆตอนนี้อยากจะขอขายของสองนาทีนะคะ <laughs> ตอนนี้ที่เรียนมาเรียนกับอาจารย์กับในสาขาเนี่ยนะคะเป็นวิชาโทเนี่ยของเราเนี่ยจะมาจากรัฐศาสตร์เกือบประมาณ 40% นะคะแล้วก็มี สังคมวิทยาที่เข้ามาเรียนเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้ถามว่ามาเรียนทำไมเขาบอกเขาอยากได้เครื่องมือคือได้ในเชิงของ concept แล้วเขาอยากได้เครื่องมือในการปฏิบัตินะคะอย่างเช่นเวลาทำงานกับชุมชนเนี่ยเขามีใช้เครื่องมืออะไรเพราะอันพ้นเขาก็จะคือกลุ่มของทั้งสองสายที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเขาจะมีความสามารถค่อนข้างจะเข้มแข็งในเรื่องของการวิเคราะห์เขาจะเก่งมากในเรื่องของการใช้ทฤษฎีนะคะแต่เวลาที่ถามว่าเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเขาเองว่าแล้วเวลา ไปทำงานอย่างเงี้ยวิเคราะห์เก่งแล้วเวลาทำงานจะทำยังไงเขาต้องมาหาเรา นะคะว่าเครื่องมือในการทำงานกับชุมชนต้องทำยังไงเวลาจะไป ทำงานกับชาวบ้านต้องเริ่มจากยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งนี้เขาวิ่งมาหาที่คณะเราที่ภาคเราเนาะนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นยืนยันว่าทั้งคณะเราเนี่ยมีความสามารถในการทำงานกับมนุษย์สูงมากเพราะว่าอันนี้ต้องบอกเป็นจุดแข็งของคณะนะไม่ใช่เฉพาะของไม่ได้ขายเฉพาะสาขาตัวเองนะของคณะเนี้ยถ้าทำงานกับคนน่ะต้องมาที่เรานะคะโอเคค่ะ